อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน หลังจากทานข้าวเช้าเสร็จนะคะ วันนี้มีภารกิจนิดหน่อยก็คือ พ่อบ้านจ้างออกจากบ้าน พ่อบ้านเขาต่อเติมห้องนะคะ ก็เลยจะให้ปายพาลูกออกไปเล่นนอกบ้าน เพราะมันจะมีแบบ เขตก่อสร้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็เลยคิดว่าจะพาน้องนาราไปเล่นบ้านบอลนะคะ แล้วก็จะพาไปตัดผม ผมหน้ามาเขายาวละ แล้วเดี๋ยวจะไปซื้อของกัน ตอนนี้ขอ เก็บครัวก่อนนะคะ เพิ่งกินข้าวเสร็จ
จะไปกับป้าป้าและมามาความสุขอยู่รอบตัว แค่ยิ้มให้กับวันนี้ถึงจะหกล้มนิดหน่อยไม่เป็นไร
สนุกเลยสิทีนี้ ฮะ กิ้งก่า จิ้งเหลน จิ้งจก ของสะสมเพียบเลยโยม จกพุ่ง จกพุ่งหน่อย กินข้าวปะ
มาถึงแล้วครับบ้านบอลเดี๋ยวจะพากเสียงเอาละกันเพราะว่าที่นี่เขาเปิดเพลงดังนะครับเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ในช่อง YouTube ก็เป็นสนามเด็กเล่น indoor ที่ใหญ่มากเลยที่นี่ก็มีอาหารเครื่องดื่มนะครับให้สั่งกันเมนูเด็กๆก็มีนะขนมของทอดอะไรพวกนี้นะฮะส่วนมากผู้ปกครองก็จะอยู่ในห้องตรงนี้แหละแล้วก็ปล่อยเด็กๆเข้าไปเล่นข้างในกันนะฮะสำหรับวันนี้คนคงไม่เยอะเพราะว่ามันไม่ใช่วันหยุดเนาะตอนนี้ปายกับน้องดาราก็รอรอบอยู่ระหว่างรอก็สั่งของกินซะเลยนี่มีสายข้อมือให้ด้วยนะฮะผู้เล่นศูนย์ศูนย์หนึ่งกับผู้เล่นศูนย์ศูนย์สองกำลังจะเข้าไปแล้วดาราก็วิ่งไปวิ่งมานะสงสัยอยากจะเล่นเต็มทนแล้วโอ้โหดูซะก่อนกระโดดไปกระโดดมาขนาดนั้นเชียว
It's chocolate banana. กินไหม
กล้วยใส่ช็อกโกแลตนี้ของชอบเลย เอ้าไปแต่ช็อกโกแลตกล้วยไม่มาต้องให้มาม่าจิ้มให้ซะละ แหมอร่อยเลย
Boom crash. Oh wow.
เพลินเลยดาหลาแอบเหงานิดนึงเพราะว่าเล่นอยู่คนเดียวนะฮะ เป็นเด็กน้อยที่พลังเยอะมาก เล่นได้ตลอดไม่มีหยุดเลย มีแบบนี้ดาราบอกอยู่ได้ทั้งวัน
ขนขาขนมมาให้ใช่ไหม เพลงว่านั้นเนาะอายคนนั้น แต่ลอง อ่ะมือตรงๆค่ะอ่ะมือตรงๆมือตรงๆเลยค่ะ
ค่ะ ไป หนึ่งสองสาม เก่งจังเลยน้องดาดา ปัดปัดปัด
เก่งจังเลย
อ๋อ เอาหน้ามาขึ้นนิดนึงอ่ะน้องดาดามองกล้องหน่อย Reading book เหรอ มาแล้ว ของฝากพ่อบ้านวันนี้เป็น <laughs> ชาไข่มุกตะมุตะมิค่ะ น้องหลากินเลยไหม เอาไหม อ่ะเราถือแคมเมรา โอเค Good one. Okay, now we are going back to see. See ใครคะ กินอย่างเดียวเลย โอเค Let's go.
อะไร สวัสดีค่ะ ซื้ออะไรมา อุ้ย ขอบคุณค่ะ อันนี้อะไร นี่อะไรคะ ชานมไข่มุกเหรอ
ป๊าป๊า
ตลาดกินยัง
ป๊าป๊า
แบ่งเหรอ แบ่งกับป้าเหรอ อืม So yummy.
เสร็จไหมวันเดียว
เสร็จนะ
อ๋อ
เสร็จแต่ว่าประตูยังไม่เสร็จ
ก็คือเราจะย้ายประตูเลื่อนด้านหลังนี้มาใช่ปะ
อืม
ว้าวว้าวว้าว ด้านหน้านี้วางแผนไว้ว่าจะติดแอร์กันนะคะ ห้องมันใหญ่มากก็เลยจำเป็นต้องกั้นห้อง จะมีโซนเล่นลูก แล้วก็มีที่นั่งเป็น ชุดรับแขก แล้วตรงนี้จะเป็นบาร์กาแฟ โอเค ป้าบอกว่าวันนี้อยากกินหมูมะนาวใช่ไหม
กินหมูมะนาว
โอเค หมายถึงหมูกับมะนาว
หมูกับมะนาว หมู หมูเด้ง
โอ้ยเจ๊ มกอะไร ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นนะคะ น้องดาหลายังไม่ตื่น แต่ว่าอีกสักสิบห้านาทีจะปลุกละ ก็เตรียมของเข้าครัวกันซะหน่อย วันนี้ซักผ้าทั้งวันเลยตั้งแต่ก่อนที่จะพาลูกออกไปข้างนอก แล้วก็กลับมาก็ซัก ก่อนนอนก็ซัก ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าห่มนะคะ เพราะว่า ตอนที่เราไม่อยู่บ้านหลังเนี้ยก็คือเอาผ้าห่มคลุมเตียง ผ้าห่มคลุมที่นอนไว้ แล้วพอมา อยู่จริงๆก็ต้องเอาพวกเนี้ยออกมาซัก เพราะว่าไม่งั้นมันจะมีไรฝุ่นต่างๆ โห มีปลีกล้วยมาละ กล้วยกำลังออก ต้นเงาะเรานี่ <laughs> แห้งตายไปเยอะเลยนะคะ ต้องแต่งกิ่งซะหน่อย ปีแรกที่มาอยู่นี่คือเงาะออกเต็มเลย มะยงชิดก็ออกเยอะนะ ออกดอกเยอะ แต่ว่าก็เห็นมีร่วงไปเยอะเลยนะคะ ตามพื้นตามอะไร ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วจะได้กินมากน้อยแค่ไหนปีนี้ ยอม โถโถโถ โถโถโถ เอายอมไม่อ้วนเอายอมไม่อ้วน ไข่เคี้ยวยอม Good afternoon, baby. มันมี lettuce ด้วยนะ Would you like to have some tomato? No. What you What would you like to eat? What would you like to eat? Huh? Green what?
น้องหลา tomato ไหม This is tomato for you. อ่ะหยิบเอาเอาเลย Coconut juice.
Coconut juice.
อือฮึ
Coconut juice.
This is coconut juice for you.
I
ขอบคุณค่ะใคร
coconut.
โอเคมา cooking ก่อนนะ
Green.
Oh, what are you eating? อ๋อ มี cashew มี tomatoes ด้วย
Mama, water. One for Mama, one water. Sừng cái đâu? Bing. Oh, yeah. Mama, water. One for Dada, water. Boo.
Boots on. Uh-oh.
The boot. The boot. The boot.
อ่า <laughs> ระหว่างรอให้ติทำงานนะคะ ก็ทำกับข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราไปเดินเล่นในสวนกัน มา ตึ๊ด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 โอเคอ่ะน้องหลามา
Nanny, one duck.
Here, look what I got for you.
Orange.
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 Orange. Share everyone.
One.
อันนี้เป็นต้นส้มเกลี้ยงนะคะทุกคน โอ้ จริงๆเขาจะเอาไปคั้นน้ำนะ ตอนที่มันเขียวๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือต้นน่าจะแห้งมากๆเลย ไม่มีลูกเขียวละ มีลูกสุกหมดละ
เกี่ยวนะ
อ่ะ
Mama ถือซ้ำ
Okay.
ไปแล้ว
What? You flower ด้วย Oh, here. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten flowers.
Don't take them.
Um, yeah, maybe you can take them. Do you want one? Mm-hmm.
Another one top.
It's flower for you.
I have to mail flowers. Baby, I cauliflower. Dun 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 dun. I do.
Yum.
Baby, I. Mama to orange.
Okay, one for me and one for you. Ah, you want me to take them all? Okay.
Mama taking.
What? A stick? Ah, here. Let me get you this one. It's a bigger one. Wow.
No,
Got that off?
no, no.
It's a bigger one.
Mama.
Wait. Stop. That. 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 Uh, take a flower.
ตะแตะ
Baba ทำต่อ
เอาว่าทำเหรอ ทำยังไง ตะแตะแตะตะอุ้ยเหรอกับป้าเห็น มดแดงเยอะเลย เดี๋ยวโตนะมดแดงกัดนะ
And
แอนอืม
and
มดแดงกัดนะ แดงกัดเจ็บ มดแดงเยอะเลยมาตรงนี้ไหมเดี๋ยวเหยียบมดแดง ตรงนี้มาตรงนี้แตะแตะตรงนี้ นั่นแหละวันนี้หนูไปเที่ยวที่ไหนกับมามะ ไปเล่นบ้านบอลเหรอ สนุกไหม หึ
Da.
ตะแตะตะแตะ
Baba ทำต่อ Da da da
ทำยังไง
da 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 da
อ๋อหาเจออีกอันแล้วเหรอ
Baba nada dota.
<laughs>
Baba take it off.
อืมเอาป๊าใช้อันนี้เหรอคะ อ่ะ ทำด้วยกัน ตะ แตะ ตะ แตะ ตะ แตะ นั้นดาราหาอะไร หาคอยเหรอ หา หาเหรียญเหรอคะ
กินโยเกิร์ต
จะกินโยเกิร์ตเหรอ
กินโยเกิร์ตมะพร้าว
โยเกิร์ตมะพร้าว อ๋อ อยากกิน อยากกินวุ้นเหรอลูก ป้าป้ามีแต่มะพร้าวได้ปะ วันนี้มี หมู ต้มนะครับ เป็นแบบ หมูมะนาวเนาะ ที่ request ไปให้แม่บ้านทำให้นะครับ โอ้น่ากินมากเลย มีผักเยอะแยะเลยนะครับ ทุกคนวันนี้ มีผัก มีเส้น มีหมู คะน้า อ๋อ นี่น่ากินมากเลย
มี corn ด้วย นี่ขนมเส้นของน้องดาดา ว้าว Not too hot, we can eat them. ว่าทำเป็นแบบมี่
อืม
Uh-oh.
Hmm?
อืม
You okay?
ทำเองดีกว่า แล้วก็จะ ใช้ ดิสเลยนะซีฟู้ด
ลืมไปว่ามี